สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับครับ
ตอนนี้ผมตั้งชื่อช่วงนี้แล้วที่ช่วงที่มีผมกับพี่อ้วนชื่อช่วงว่าซ่อมจักรยานง่ายๆ by พี่อ้วน
ใช่ครับเป็นการซ่อมแบบว่าเออง่ายๆไม่สลับซับซ้อนอะไรมาก
ไม่สับซับซ้อนคลิปที่แล้วที่เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็เป็นคลิปที่เรา
เรามาลื้ออะไรกันเนี่ยอันเนี้ย
รื้อจักรยาน คราวนี้เรามาเราก็จะเริ่มประกอบจักรยานกลับถ้าทำแล้วเนี่ยก็เลยอยากจะอธิบายเรื่องขององค์ประกอบของจักรยานหรือรายละเอียดของจักรยาน
องค์องค์ประกอบอ่ะองค์ประกอบใช่ใช่ว่ามันมีอะไรบ้างที่น่า
ไปเลย นะครับ
จะต้องรู้ในเบื้องต้น
ก็ โดยเฉพาะผมนะครับเน้นหนักเรื่องของทัวริง
Touring Touring
ฉะนั้นหลักๆที่เราจะอธิบายที่เราจะคุยกันก็คือเรื่องของจักรยานทัวริงซะมากกว่า
Touring อ่ะวันวันนี้ก็คือเราเราเราเน้น Touring ก่อนอ่ะ
และถ้าเกิดว่าวันไหนที่ได้เหยื่อจักรยานคันใหม่
อ่ะเดี๋ยวเรามีเหยื่อมาใหม่เดี๋ยวเราก็จะเอามาอัปเดตใช่
ว่าจะเป็นเสือภูเขาหรืออาจจะเป็นเสือหมอบในครั้งหน้า
ใช่
เริ่มต้นเลยสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนที่เขาอยากจะลองซื้อจักรยานทัวริงมาใช้
สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มสนใจมันก็จะมี
เริ่มสนใจ
Complete Bike ก็คือเป็นจักรยานที่ประกอบสำเร็จแล้วก็จะมีจักรยานแบบว่าสั่งประกอบก็คือเนี่ยเราก็จะซื้อเฟรมแบบเนี้ยมาแล้วเราก็จะมาเลือกอะไหล่ว่าเราอยากจะได้ชุดเกียร์แบบไหนอยากจะได้อานได้แฮนด์แบบไหนอะไรแบบเนี้ยเราก็สามารถที่จะเลือกได้อย่างที่เราชอบจริงๆ
เลือกได้ แต่ผมบอกเลยนะว่าพอเลือก complete bike มาแล้วเนี่ยจักรยานสำเร็จมาแล้วเนี่ยท้ายที่สุดก็ต้องมานั่งถอดเปลี่ยนตัวนั้นตัวนี้เพราะว่า
ใช่ ใช่ก็คือ อาจจะมีอะไหล่บางชิ้นที่ขี่แล้วไม่ถูกใจ
ไม่โอเค
อ่าไม่โอเคอย่างแฮนด์เนี้ยบางคน ชอบแฮนด์ตรงแต่ได้รถเป็นแฮนด์หมอบมาก็อาจจะไปเปลี่ยนแฮนด์อานอยากจะได้เบาะหนังแต่ได้เป็นเบาะเจลธรรมดามัน
เจลมา มัน
ไม่โอเคมัน
มันอยากรู้อยากลองเพราะว่าก่อนที่จะมาถึงจุดนี้ของหลายๆคนทั้งพี่อ้วนทั้งผมเนี่ยพอขี่จักรยานมานานๆเนี่ย
อ่า ใช่คือ
เฮ้ยเดี๋ยวลองไอ้นี่ดีกว่าเดี๋ยวลองไอ้นี่ดีกว่า
อ่าใช่ก็คือด้วยความที่ว่าอืมเวลาขี่มานานๆอ่ะก็อยากลองอยากเปลี่ยนว่าเอออะไหล่แบบนี้ขี่แล้วใช้แล้วเป็นแบบไหนมันแตกต่างกันยังไงบ้างอะไรเงี้ย
อืม ทีนี้ก่อนเริ่มต้นเลยจักรยานหนึ่งคันเนี่ยหลักๆองค์ประกอบโครงสร้างหลักเลยก็คือ
เฟรม
เฟรมเฟรมสำหรับจักรยานทัวริงเนี่ยมีหลายยี่ห้อเหลือเกินแต่ที่ใช้แพร่หลายกันมากๆเนี่ยคือเฟรมที่เป็น
chromoly เป็นเฟรมเหล็ก chromoly
นะครับไม่ใช่ว่า คาร์บอนทำไม่ได้นะ
ก็ทำได้หมดครับแต่ว่า เหล็ก chromoly เนี่ยสามารถที่จะซ่อมแซมได้ง่ายกว่าอืมแล้วก็ ต้นทุนในการผลิตก็ค่อนข้างถูกกว่า
และที่สำคัญคือ คาร์บอนไฟเบอร์อลูเหล็ก chromoly
อ่า
เวลาขี่แล้วเนี่ยความรู้สึกต่างกัน
ค่อนข้างต่างกันประมาณหนึ่งคืออย่าง chromoly เนี่ยก็จะออกแนวนุ่มนวลขี่ไกลๆมันจะ save ร่างกายได้ ดีกว่าก็คือ
ใช่เพราะจากจากประสบการณ์เดินทางของผมหลายๆวันติดกันเนี่ยคือผมอาจจะเดินทางด้วยจักรยานเสือภูเขาด้วย เวลาขึ้นทางชันน่ะ
อ่า
กูขี่อันนี้ขึ้นไม่ไหวตรงๆกูต้องกูต้องใช้เสือภูเขาขึ้นแล้วก็ถ้าขี่ทางเรียบก็จะใช้คันนี้เป็นหลักความรู้สึกต่างกันก็คือขี่เสือภูเขาเนี่ยเฟรมอลูมิเนียมเนี่ยมันรู้สึกว่ามันสถานไอ้ขี่วันเดียวเนี่ยไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่พอขี่ระยะยาวประมาณห้าวันหกวันปั๊บเนี่ยจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำไมมันปวดเนื้อตัวร่างกายมากกว่า
ไม่ไหว อ่า ใช่ นะ อะไรใช่ อ่า อ่า มันจะล้า
ถ้าไปขี่เหล็ก chromoly อาการล้าจะน้อยกว่ามาก
อาจจะน้อยกว่าเนื่องจากว่าด้วยด้วย คุณลักษณะเด่นของตัวเนื้อวัสดุ chromoly เนี่ยมันจะสามารถที่จะ ให้ตัวได้มากกว่าก็คือมีความยืดหยุ่นในตัวเนื้อวัสดุ อยู่ประมาณหนึ่งซึ่งจะ
อืม
มากมากกว่าอลูมิเนียมหรือคาร์บอน
นอกจากลดอาการล้าของเราได้แล้วสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือการซ่อมแซม
การซ่อมแซม
เวลาเราเดินทางไกลๆสังเกตว่าคนที่เดินทางไกลๆรอบๆโลกที่เราเห็นคนขี่
อ่า
ส่วนมากใช้ chromoly เรื่องด้วยการซ่อมบำรุงอย่างเช่นกรณีแตกร้าวหัก
อ่าแตกร้าวหักก็สามารถที่จะ
ดาม
ดามเชื่อมอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะทำได้ง่ายกว่า
ทีนี้ ไอ้เฟรมที่ผมใช้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น
อ่า
chromoly สี่หนึ่งสามศูนย์ใช่ไหม
เป็นสี่หนึ่งสามศูนย์ ครับเพราะว่ามันก็จะมีป้ายบอกอยู่
นอกจากไอ้สี่หนึ่งสามศูนย์เนี่ย แล้วมันยังมีท่อเขาเรียกแฮงเก้หรือแทหรือแถว
มีมีแท้ง
หรือไอ้นั่นอีกอันหนึ่งเรโน
เรโน มีมีเรโนมีโคลัมบัส
อ๋อมันมีหลายแบบอ่ะ
มีมีแต่ละบริษัทก็จะมีท่อเอ่อเกรดสูงสูงขึ้นไปอีกมันมันมันจะมีหลายระดับแหละแต่ว่าในในแต่ละแบรนด์ก็จะแบ่ง แบ่งเกรดเอาไว้สำหรับการใช้งานแต่ละประเภทที่แตกต่างกันอะไรแบบเนี้ย
มีมีการใช้งานต่างกันอีกเหรอ
ก็คือ
อ่ะอย่างสี่หนึ่งสามศูนย์ที่ที่ที่กูมีเนี่ยมันใช้งานกับอะไร
อ่ะอย่างนี้คือด้วยด้วยความที่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยในตลาดของรถจักรยานเนี่ยมันยังไม่ค่อยมีอลูมิเนียมกับคาร์บอนเข้ามาใช่ไหมรถในยุคนั้นน่ะมันก็จะใช้เป็น chromoly เกือบทั้งหมดและทีนี้ไอ้ chromoly เกือบทั้งหมดในในในยุคนั้นเนี่ยมันจะมีทั้งรถที่ใช้งานทั่วไป อ่า touring แล้วก็ รถแข่งขันซึ่ง
อืม
รถแต่ละประเภทเนี่ยมันก็ต้องการคุณสมบัติของท่อเหล็กที่แตกต่างกันอ่ามันก็จะเป็นแบบนั้น
อืม ที่ต่างกัน อืม อ๋อฉะนั้นถ้าสมมติว่าเพื่อนๆอยากจะเริ่มต้น
อ่า
ในการที่จะลองขี่ touring ซื้อสี่หนึ่งสามศูนย์ก็ได้ราคาก็ไม่สูง
ใช่ใช่ราคาไม่สูงมาก
แล้วก็ ถึกอึด
ถึกอึด
แต่ยังไงขอให้เริ่มต้นยังไงขอให้เป็นเป็นเหล็กก่อนถ้าถ้าเพื่อนจะขี่กันระยะยาวๆนะ
อ่าเป็นเหล็ก อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าจะขี่ลองสั้นๆเอาเฟรมอย่างอื่นที่เรามีก็ได้
อ่าได้ครับผมอ่า
แล้วเรื่องท่อตรงท่อเอียงอ่ะเออมันเกี่ยวข้องยังไงเห็นมี touring บางยี่ห้อ
อ่า
เป็นท่อเอียง
ท่อเอียง
แต่อันเนี้ยท่อตรงท่อเอียงก็คือท่อเฉียงแบบนี้นะครับเหมือนเสือภูเขา
อ่าท่อ ท่อท่อท่อบนจะจะ slope ลงมานะครับจากด้านหน้า
เออ แต่ทีเนี้ยตอนที่กูซื้ออ่ะกูไม่ได้คิดอะไรมากกูคิดมันสวยท่อเอียงกับท่อตรงอ่ะ มันมีผลอะไรกับการขี่
ก็คือถ้าเห็นชัดๆเลยนะครับเอ่อไอ้ท่อที่มันเฉียงลงเนี่ย มันจะช่วยได้ในเรื่องของความคล่องตัวเวลาที่เราขึ้นไปยืนคล่อม และอีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่มีความสูงไม่มากเนี่ยเอ่อไอ้ท่อที่มันเฉียงลงเนี่ยเวลาคุณขึ้นไปยืนคล่อมแล้วเนี่ยคุณก็ยังเหลือ
ยังเหลือช่องว่าง
ช่องว่างระหว่างตัวตัวตัวเฟรมกับเป้าตรงหว่างขา
วางขา อืมอืมอืม
นะครับมันก็จะเหลือช่องว่าง เยอะหน่อย คือ ไม่
ไม่อันตราย
ไม่เป็นอันตราย <laughs> คือคือถ้าเกิดว่าพลาดพลั้งอะไรลงคุณเอ่อลงมายืนคล่อมรถในกรณีฉุกเฉินอะไรเงี้ยมันก็จะไม่กระแทก
อ่า อ่าอ่าอ่า
อ่าเพราะว่าเอ่อท่อบนที่มันทำ
ใช่
slope ลงมาด้านล่างเนี่ยมันก็จะเพิ่มช่องว่างให้เราได้ปลอดภัย
slope ลงมา โอกาสโอกาสที่มันจะเกิดอันตรายกับเป้าของเป้าเนี่ยมันไม่มีมันน้อยลง
อ่ามีครับเพราะว่า มาอ่าลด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 น้อยลง
โอเคอันนี้สำหรับคนที่อยากซื้อเฟรมใหม่นะครับลองเลือกดูนะครับจากจากข้อมูลที่ผมให้นะครับทีนี้หลายๆคนอยากจะลอง
อยากจะลอง
เอ่อซื้อมือสองอาจจะเป็น
ใช่
ทัวริ่งจากในเว็บหรือว่าจะซื้อรถเก่าญี่ปุ่นเพื่อ save ค่าใช้จ่าย
อ่าเพื่อ save ค่าใช้จ่าย
ตัวผมเองก็เริ่มต้นโดยการซื้อรถเก่าญี่ปุ่นมาทำนี่แหละแต่ว่ามันมี
ใช่ใช่ใช่เพราะ เราเราก็ลองกันมาแล้ว
เราก็ลองมาแล้วแล้วก็
<laughs> ลองมาแล้วลองมาแล้ว
แล้วก็มันมีเหตุผลบางอย่างที่จะต้องอธิบายเพื่อนฟังนะครับว่าถ้าเพื่อนๆซื้อ
ถ้าซื้อรถเก่ามา
รถมันจะมีข้อสังเกตอะไรที่เพื่อนๆต้องสังเกตก่อนที่จะซื้อ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่เอางี้ก่อนแล้วกันนะครับคือถ้าเกิดเป็นรถทัวริงแท้เลยแต่ว่าเป็นมือสองอะไรอย่างเงี้ย
ที่คนที่อยากจะซื้อทัวริงต้องระวังนะครับก็คือเรื่องของขนาด
ขนาดขนาดอันอันนี้คือเป็นเรื่องสำคัญสุดที่เอ่อจะต้องดูเป็นอันดับแรก
ครับตอนแรกๆที่กูเข้ามาขี่จักรยานใหม่ๆ กูเข้าใจว่า
อ่า
รถต้องขี่คันใหญ่ๆมันก็เท่พอขี่มานานๆเราจะรู้เลยครับว่าไซส์ที่ใหญ่ขึ้น ระยะตรงนี้ยาวขึ้น
อ่าท่อท่อท่อบนเนี่ยมันจะยาวขึ้น
เพราะ
แล้วพอมันยาวขึ้นความสูงน้อยกว่าไซส์ที่มันควรจะเป็นเนี่ยเพื่อนจะต้องเอื้อมไปข้างหน้ามากขึ้น
ก้มมากขึ้น
จะต้องก้มมากขึ้นนะ
แล้วพอขี่ไกลๆปั๊บ
อ่ะ เมื่อย ปวด
ใช่
ปวดหลังปวดไหล่
บนหลัง แล้วถ้ามันยาวมากอย่างอย่างผมมากขี่เนี่ยไซส์สี่สิบหกอ่ะ match กับตัวนะ
อ่า
เคยไปซื้อห้าสิบสอง ห้าสิบสี่มาขี่ แก้ยังไงก็แก้ไม่ได้เพราะด้วยตัวโครงสร้างของท่อนี้มันยาวเกินกว่าระยะเอื้อมผมอยู่แล้ว
ครับ มันมันเออคือ
ถึงเราจะหด
อ่า
stem เข้ามา
พอจนสุดแล้ว
หดจนสุดแล้วเนี่ยมันก็
ก็ยังเอื้อมเยอะอยู่
ฉะนั้นเวลาถ้าจะซื้อรถที่เป็นทัวริงที่เป็นรถทัวริงแท้ๆแล้วต่อเขาเนี่ยก็ดูอย่างเดียวดูแค่
อ่า ดูไซส์
ดูไซส์
ดูไซส์ก่อน
แล้วก็วัดง่ายๆก็คือใช้วิธีการ
นะครับ ยืนค่อม
ยืนค่อมเอาตูดชนเบาะนะครับ
ชนเบาะนี้ครับ
ครับ
แบบนี้
แล้วให้ท่อเนี่ยมันยังอยู่ใต้หว่างขาประมาณสัก
ประมาณหนึ่งนิ้ว
ประมาณนิ้วหนึ่งก็จะค่อนข้างปลอดภัย
นิ้วหนึ่งขึ้นไป อ่าเพื่อความปลอดภัยนะครับ
เพราะไอ้คันที่ผมบอกว่าผมเคยขี่ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่เนี่ย เคยไปสระแก้วแล้วไปเจอมอเตอร์ไซค์ตัดหน้ากระทันหัน
อ่า
โอ้โหพี่เอ้ย
ลงไปค่อมบนละ
ลงไปค่อมพี่แล้วนึกดูว่าขนาดขาเหวี่ยงเป็นบัลเล่ยังไม่พ้นอ่ะที่ดูว่าอะไรมันจะโดนอะไร
โอ้โห
รถที่เข้ามาขายต่อสวยถูกแต่ถ้าขนาดไม่ match กับเรา
อ่าก็
ก็
เลี่ยงๆไปก็ดีครับ
อันนี้คือสำหรับคนที่ซื้อจักรยานทัวริงแท้ๆเลยที่เป็นมือสองหลายๆคนที่อาจจะชอบเฟรมที่เป็นรถเก่าญี่ปุ่นปัญหาของการซื้อรถเก่าญี่ปุ่นมาทำทัวริงมีอะไรบ้างพี่อ้วน
อ่าอ่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสือภูเขาและที่ซื้อเอามาแปลงเป็นทัวริงกัน
อืม
มันจะ ไม่มีจุดยึด เอ่อตรงนี้นะครับก็คือพวกจุดยึดแหลกทั้งหลายแหล่เนี่ยไม่มีจุดยึด
โอ้
แหลกหน้า
ก็คือรถเสือภูเขาญี่ปุ่นคือเสือภูเขาที่ไม่มีไม่มีโช้คใช่ไหมเหมือนจะเป็นตะเกียบ
อ่าไม่มีเป็นเป็นรถตะเกียบเป็นเป็นเป็นรถในยุคต้นๆที่เขาเอ่อ
อ๋อ โอ้ยนั่นก็รถคันนั้นก็น่าจะยี่สิบปีอัพ
ใช่ใช่ส่วนใหญ่น่าจะยี่สิบปีอัพแล้วล่ะ
แต่ถ้าเป็นงานของญี่ปุ่นเขาจะ
คุณภาพเหล็กดี
เหล็กว่าเหล็กดี
อ่าค่อนข้างดี
อ่าแต่ว่าเขาก็จะไม่มีจุดยึด
ทน อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือ จุดที่เราอาจจะต้อง ไป modify กันในอนาคต
ใช่เพราะซื้อมาบางทีจะไปหาอะไรอ้าว
ซื้อมา อ่าคือ
มันเป็นรุ่นเจ็ดเกียร์หกเกียร์มา
ใช่ใช่ใช่คือถ้าเป็นรถที่มัน อายุมากๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ที่มาก็คือจะเป็นเจ็ด speed ข้างจานจานหน้าสามข้างหลังเฟืองเจ็ดชั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้ในตลาดจะหาอะไรค่อนข้างยาก
แล้วอย่างนี้ถ้าเขาเป็นเฟืองเจ็ดกูเอาแปดเก้าสิบใส่ไม่ได้
ระยะของโม่
ระยะตรงโม่คือ
นี่นี่อ่ะดูตัวนี้เลยแล้วกันระยะตัวนี้
อ่าฮะ
ความกว้างของตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็น เจ็ด speed นะเจ็ด speed เนี่ยมัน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 จะแคบกว่าตัวแปด
อืม
speed แปด speed เนี่ยมันจะใช้ได้แปด เก้า สิบมันมันก็ยังใช้ได้
อืม
แต่ว่าเจ็ด เจ็ดเนี่ยมันใส่แปดไม่ได้
อ่ะแล้วนั้นถ้าเราจะทำทำได้ไหมหรือทำไม่ได้
น่าจะต้องขึ้นล้อใหม่
อ่าทีนี้มันก็จะบานอีก
อ่ามันก็จะบาดอีกแล้วเราก็ต้อง
แต่ระยะนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหมระยะนี้เป็นมาตรฐานของโลกป่ะ
อ่ะ ระยะนี้ค่อนข้างมาตรฐานอยู่แล้วมันตรงนี้ไม่มีปัญหาชุดไอตัวโม่อ่ะคือคือไปนับนับเฟืองหลังแล้วกันว่ามันมันกี่ชั้นเจ็ดแปดถ้าได้เป็นแปดมาเนี่ยก็คือคุณจะสามารถใส่แปดใส่เก้าใส่สิบได้
อ๋อ ครับ มันจะหาเฟืองง่ายขึ้น
อ่ามันจะหาเฟืองง่ายขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าคุณได้เจ็ดมาเนี่ยคือยังไงมันก็ต้องอยู่เจ็ดอ่ะมันมัน
มันไปไม่ได้
มันไปไม่ได้อีกจุดหนึ่งก็คือซางตะเกียบซางตะเกียบเนี่ย
ซางตะเกียบคือส่วนไหนเรียกซางตะเกียบ
ส่วนที่เป็นแกน ที่เป็นชิ้นเดียวกับไอตัวตัวตะเกียบเนี่ยมันจะ
อ่าที่หมุนไปนะ
ร้อยทะลุคอ ไอท่อท่อคอขึ้นมาเนี่ยเป็นจุดเนี้ยที่ตัวที่สเต็มจับอยู่เนี่ยเขาเรียกซางตะเกียบนะ
อืม
อ่าถ้าเกิดมันเป็นรถเอ่อสูงภูเขา ญี่ปุ่นรุ่นแรกๆอ่ะรุ่นรุ่นเก่าๆหน่อยอ่ะตัวเนี้ยมันจะมีความโตแค่หนึ่งนิ้ว
อ๋ออ่ะฮะ
เป็นความโตที่เอ่อไอตัวสเต็มรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจับไม่ได้
เออท่อคอเนี่ยก็ก็คือรับได้แค่หนึ่งนิ้วด้วยใส่ตะเกียบรุ่นใหม่ๆไม่ได้
เอ่อไม่ได้
เอาเป็นว่าถ้ามีรุ่นเก่ามันจะมาแค่นิ้วเดียว
อ่า ถ้าถ้าเป็นรุ่นเก่าอ่ะมันมันจะเป็นหนึ่งนิ้วนะครับถ้าเกิดเป็นรุ่นใหม่ก็เป็นก็เรียกอะไรนิ้วหนึ่งเซนหนึ่งจุดแปดนิ้วนิ้วหรือนิ้วหุ่น
นิ้วหุ่นทีนี้อ่าสมมติมันขึ้นมาเป็นนิ้วหนึ่งสเต็มหนึ่งนิ้วมีไหม
หุ่น สเต็มหนึ่งนิ้วไม่มีแต่ว่ามันจะมีเอ่อมันจะมีตัวตัวจุกแปลง สำหรับที่จะ
อ๋อแต่คือ
ต่อต่อขึ้นมาเป็นเป็นแท่งเสียบลงไปแล้วก็ยึดยึดกับไอตัว สางตะเกียบไว้แล้วข้างบนเนี่ยมันจะทำเป็นไซส์ใหญ่เป็นไซส์หนึ่งหนึ่งนิ้วหุนเพื่อที่จะใช้กับไอตัว
อืม อืม
stem รุ่นใหม่ๆได้อ่ะมาตัวนั้นมันจะมีแปลง
อ๋อก็คือมาก็คือต้องแปลงแล้วแปลงหาง่ายไหมอะไรแปลงตัวเนี้ย
ครับอันนั้นก็ต้องแปลง ในเว็บช้อปปิ้งทั่วไปมันก็น่าจะพอมีอยู่บ้าง
ยังพอมีอยู่บ้างอืม
ถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยนก็ลองลองหาดูตัวเนี้ยที่ว่าใช้ได้
อ่าเรื่องของการใช้งานมีอีกอย่างที่กูเคยเจอก็คือ
อ่าปลดเร็ว
รถรุ่นเก่าไม่มีแกนปลดเร็วเวลารถเสียก็ต้องมีปากตายติดไว้สองอันแล้วเวลาจะเปลี่ยนยางก็ต้องมาเอาปากตายหมุนอย่างเงี้ย
อ่า ใช่ใช่
ทีนี้มีวิธีแก้ไหม
มีวิธีแก้ไหมเท่าที่เคยเห็นนะแต่ยังไม่เคยทำนะครับแต่ว่าเคยเคยเห็นมีมี
มีคนแปลง
มีบางคนเนี่ยเขาเขาถอดไอตัว ไอแกนเพลาแกนเพลาอันนั้นนะออกแล้วมันจะมีมันมีแกนแปลงที่เอาไว้ใส่แกนปลดได้
ข้างใน อ๋อก็ก็คือทำได้เหมือนกันแต่ทีนี้ต้องแปลงเอาอีก
อ่าต้องแปลงเหมือนกัน
อ๋อฉะนั้นก่อนเวลาจะซื้อก็ดูแล้วกันนะครับว่าซื้อไปแล้วโครงตัวนี้ต้องแปลงเยอะไหม
อ่าอ่าใช่ใช่
แล้วก็ลองชั่งดูว่าเอ๊ะแปลงเยอะมันจะคุ้มหรือเปล่า
น่าจะคุ้มหรือเปล่า
เออถ้าไม่คุ้มก็ลองไปเลือกตัวอื่นแทน
ใช่ใช่
นะครับ
การจะไปซื้อรถมือสองของเก่านะครับถ้าจะให้ดีเนี่ยอ่าสิ่งที่ต้อง เพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือลองมายืนเล็งด้านหลัง เล็งแนวตะเกียบลองดูแนวของมันนะครับว่ามันตรงหรือว่ามันมันมันถ้าเกิดมันมันดัดโค้งมาเนี่ยมันอยู่ในแนวที่เสมอกันเท่ากันไหมแต่ทั้งทั้งตะเกียบบนแล้วก็ แนวตะเกียบล่างอันนี้นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยด้วยการขนส่ง ที่ จากญี่ปุ่นมาเมืองไทยเนี่ยบางทีมันยัดยัดยัดใส่ตู้คอนเทนเนอร์กันมาเนี่ยบางทีมันก็ทับซ้อนเบียดเบียดกันมาเนี่ย ซึ่งเคยเจออยู่มันจะ เอ่อคด
บิด
คดหงิกอะไรอย่างเงี้ยมีครับมีแล้วก็ บริเวณ ท่อคอ กับไอ แนวท่อบนกับท่อล่างบริเวณเนี้ย
อือฮึ
อ่าถ้าเกิดว่ามันเป็นรถที่ เอ่อมีอุบัติเหตุแบบว่าไปชนหนักๆมาอะไรเงี้ยมันจะเกิดอาการดุ้มแถวๆใกล้ๆใกล้ๆกับท่อคอเนี่ยบริเวณเนี้ยสองสองจุดเนี่ยบริเวณเนี้ยรอบๆเนี่ยมันจะมีรอยร้าวรอยเยิน โก่งโก่งโก่งขึ้นมา
เราเราจะรู้ได้ไงเอามือลูบก็รู้อ่ะ
คือจริงๆมองด้วยตาเปล่าก็น่าจะพอมองเห็นแล้วเพราะเออเวลาถ้าเกิดว่ามันชนเนี่ยชนหนักๆเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันจะยุบเข้าใช่ไหม
อืม
ตรงเนี้ยมันก็จะเกิดการงัดขึ้นไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะโก่งขึ้นตรงนี้มันก็จะโก่งขึ้นอีกนิดนึง
เด็กอ๋อ โอเค อืมอืม อ๋อ
อ่าท่อมันก็จะไม่ตรงแบบนี้อ่าแนวท่อมันจะไม่ตรง
อืม อืมอืม
อ่าจุดจุดนี้ก็เป็นจุดที่ต้องระวังอีกนิดนึงเหมือนกัน
ทีนี้จุดของการยึดเบรกเนี่ยไม่ค่อยเปลี่ยนใช่ไหม
จุดจุดยึดเบรกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นมาตรฐานแบบนี้มาตลอด
อ๋อโอเคโอเค
อ่าไม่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 เคยเปลี่ยน
ยังไม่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 มีอะไรเปลี่ยนจนกระทั่งหาไม่ได้
อ่าก็คือในในท้องตลาดตอนนี้ยังหาได้อยู่ ยังหาได้
โอเค อ่ะจบไปสำหรับเรื่องของการเลือกเฟรมใหม่และก็เฟรมมือสอง
การเลือก แบบว่าเป็นทัวริ่งแท้หรือว่าจะเป็นมือสองในลักษณะที่ซื้อรถเก่าญี่ปุ่นมา
แล้วก็ญี่ปุ่นมาทำนะ
อ่านะครับ
ตอนที่แล้วเนี่ยผมได้ถอดจักรยานของผมแยกร่างออกมาให้ดูแล้ว
ครับ
ทีนี้ผมก็จะทำวิดีโอชุดนี้ไปพร้อมกับการที่แนะนำวิธีการประกอบจักรยานเผื่อท่านที่อยากจะทำเองเพราะว่าเวลาทำเองเนี่ยมันรู้สึก
ใช่ใช่ใช่ ได้อารมณ์ได้อารมณ์
พอหลายๆคนดูคลิปวิดีโอที่ที่พี่อ้วนทำให้ดูแล้วเนี่ยการถอดไม่ยากการใส่ก็ไม่ยาก
ครับ ไม่ยากมากครับผมทำได้ก็ค่อยๆดูไปก็เดี๋ยวจะมีใส่ให้ดูเป็น
ก็ทำเองได้เหมือนกัน นะ
step step ไปนะครับ
ก็เรียกว่าถ้าดูชุดนี้หมดนี่
ก็ประกอบได้แหละ
ประกอบได้เลยทีนี้เฟรมของผมที่ผมถอดออกมาปั๊บเนี่ยตอนนี้สภาพเฟรม
นะครับ ก็อย่างนี้แหละครับ
ก็รวมเหมือนกับเพื่อนๆที่ไปซื้อเฟรมมือสองจากญี่ปุ่นมาด้วยนะครับ
นะ ครับผม
ถ้าเจอเฟรมในสภาพที่แบบว่าต้อง modify ต้องทำสักนิดนึง
อ่า อาจจะ เลอะเทอะติดสติกเกอร์เปื้อนคราบน้ำมันคราบกาวอะไรมาแบบเนี้ยถ้าเกิดอยากจะให้ดูดีนิดนึงก็อาจจะลอกทำความสะอาด
เลอะเทอะเปรอะเปื้อน อ่ะ
ตัวถังนิดนึง
ทำให้เฟรมดูดูสวย
อ่ะดูสวยนิดนึง
นะครับ
ไม่เลอะเทอะ
เอาอันไหนออกก็ได้นะครับ ยกเว้นอันนี้นะครับเห็นไหมครับพี่เห็นพี่เห็นไหม
ครับผม อ่าครับผมเห็นครับ
มันคือยันนะครับพี่
มันเป็นยันครับนี่ศักดิ์สิทธิ์ครับศักดิ์สิทธิ์ครับ
นะครับ ศักดิ์สิทธิ์นะครับคือเรียกว่า
มี ติดเอาไว้นี่
ปลอดแคล้วคลาดปลอดภัยทุกทริปก็ด้วยยันตัวนี้
ตอนนี้ครับ
นะฮะยันตัวนี้
อ่าถ้าเพื่อนๆสนใจก็ทักถามกันมาได้นะครับว่าเป็นยันอะไร
นะครับ inbox มาได้
อ่า inbox มาครับเดี๋ยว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 เราไปตอบกันหลังไมค์
อ่าเพื่อได้เฟรมใหม่มานะครับตรงส่วนที่เฟรมมีรอยเลอะเทอะเปื้อนนะครับไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่าแต่อย่างเฟรมผมเนี่ยเห็นชัดเจนเลยว่า
อ่าครับผม มันก็มีคราบกาวคราบน้ำมันที่เกิดจากการใช้งานมาเป็นเวลานาน
ครับ ครับแล้วสติ๊กเกอร์นี้ไม่ใช่สติ๊กเกอร์บริษัทนะครับไม่ใช่บริษัทเขาใส่มาให้
ติดเอง
ติดเองนะครับเพราะว่ามันเป็นสติ๊กเกอร์ซ้อนแสง
สะท้อนแสงครับสะท้อนแสงโอเค
ใช่ไหมมันจะปลอดภัยมาก แล้วก็
อ่า นะ
เฟรมผมอะยี่ห้อเนี่ยมันลอกไปหมดแล้ว
ครับ
นะผมก็เอา
สติกเกอร์
ไอ้นี่มันสติ๊กเกอร์มาคาดไว้
คาดเอาไว้
นะครับเพราะว่าคือตอนนั้นมันลอกมันลอกไม่หมด เพราะไม่ขี้เกียจนิ้วขูดเลยอันนี้
<laughs> ก็ อ่าติดไว้ติดทับไว้
ปิดไว้ปิดทับมันไว้เอาอย่างนั้นเราจะเริ่มต้นโดยการที่ทำให้ให้เฟรมมันดูแบบสวยงามหน่อย
คลีนคลีนหน่อยคลีนหน่อยอ่าอ่า
clean clean หน่อยนะครับอันนี้เพื่อนๆที่ซื้อมาใหม่จาก
อ่า
ตลาดมือสองหรือตลาด ญี่ปุ่น
เชียงกง
เชียงกงเนี่ย
อ่ะครับผม
ก็สามารถทำได้
ทำได้
นะครับอันแรกเลยก็ไม่ยากก็คือไปล้าง
ล้างทำความสะอาดอ่า
ล้างน้ำทำความสะอาดโดยทั่วไปก่อนนะครับ
ครับผมน้ำยาล้างจุงล้างจานอะไรเงี้ย
ครับ
ผสมน้ำขัดขัดถูๆ
อ่ะ ต่อไปก็คือสติกเกอร์ที่เราไม่ต้องการเอาออกครับ
ได้ อ่ะงั้นเรามาเริ่มลอกกันเลยนะครับอันนี้
เฮ้ยอันนี้ไม่เอา
เอ้าทำไมอ่ะ
เฮ้ยอันนี้มันสวย
มันสวย
อืม
เลย อันนี้อ่ะ
เฮ้ยอันโหอันนี้ไม่ได้เลยเนี่ย
แท้งหนึ่งเนี่ยนะ
แท้งหนึ่งแท้งหนึ่ง
เลย
นี่แท้งหนึ่งอันนี้เรโนอันนี้อะไรวะ
เลย อันนี้เอาออกเนาะโอเคอ่ะเอาออกอ่ะ
อ่า โอ้
ลอกปาดเข้าไป
เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าลอกเสร็จเนี่ยมันจะมี
มันจะมีคราบกาวคราบ
คราบกาว
คราบฝุ่นติดอยู่ขอบขอบ
ครับ
ขอบขอบสติ๊กเกอร์แบบนี้นะครับคราบกาวแบบเนี้ย
มันสามารถที่จะเอาเอาสารเคมีไปซื้อตามไทยวัสดุได้มั้ง น้ำมันก๊าซก็ได้มั้ง
ก็ได้ได้น้ำมันก๊าซได้อะไรได้
แต่ทีนี้เราไม่มีอ่ะ
เราไม่มีอย่างบ้านๆเราเนี่ยที่เคยใช้อ่ะก็จะเป็นอ่ะอันนี้แล้วกันยาหม่องนะครับก็คือ
ครับเราก็จะใช้ยาหม่อง
พวกเนี้ยมันก็จะสามารถที่จะพอใช้งานแทนกันได้ ป้ายแล้วก็ถูๆๆไปพวกนี้มันจะไม่
ถูทิ้งไป
มันมันมัน
มันจะไม่ทำลายสี
อ่ามันจะไม่กัดสี นะครับก็ถูแต่ว่าพวกนี้มันจะไปละลายคราบกาวได้
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เคยทำแล้วมี
มีไอเดีย
ไอเดียอะไรที่มันสามารถเอาออกได้ง่ายกว่ายาหม่อง
แปลกๆที่มัน อ่าใช้ใช้งานได้ง่ายกว่านี้ก็ทักมาบอกกัน
แนะนำเออแนะนำบอกได้นะไอ้ยาหม่องมันใช้เล็กๆน้อยๆได้ถูกไหม
อ่า อ่าเล็กเล็กน้อยได้แต่ถ้าเกิดว่าถ้ามันเยอะขึ้นมา
แต่ทีนี้
อีกหน่อยหนึ่งก็ เปลี่ยนมาเป็นน้ำมันก๊าซก็
โอเค
ช่วยได้ นะเราก็ป๊าบเข้าไป แล้วเราก็ขัด มันก็จะเงางามขึ้นมาอีกการ
จากจากเดิมที่แบบเราเอายาหม่องถูปั๊บเนี่ยสติกเกอร์มันยังไม่หลุด
เหมือนกับไอตัวยาหม่องเนี่ยมันไปละลายคราบกาวแล้วตัวคราบกาวมันก็จะเปื้อนๆติดอยู่กับตัวเฟรมอยู่
ให้มันออกง่ายไหม
อ่าตัวนี้น่าจะออกง่ายกว่าเดิมดีกว่าการใช้
อัน ยาหม่องแต่ถ้าเป็นเล็กๆก็น้อยยาหม่องใช้ได้
ยาหม่อง อ่าใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องไปซื้อเพราะน้ำมันก๊าซเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้หาซื้อง่ายนะมันหมดยุคคนใช้ตะเกียงไปแล้วถ้าเราเด็กๆมันยังใช้ตะเกียงกันอยู่
ใช่ใช่ใช่ เออพูดถึงตะเกียงนี่สมัยก่อนเขาใช้น้ำมันก๊าซ
ใช่
ทำเอ้ยใส่ใส่ในตะเกียงที่เอาไว้ให้แสงสว่างตอนกลางคืนนะครับ
อืม แต่ทีนี้เฮ้ยเดินไปเดินมาไอ้นี่แม่งคือไอ้สติกเกอร์แบบเนี้ยในร่องเล็บขูดเนี่ย
เออ มันมันมันหลุดร้อยไม่วัว
เฮ้ยรถมันของปลอมเหรอวะ
บ้า ใคร
ไม่ของง่ายวะ
โอ้ยร่อนเลยครับคุณผู้ชม
ถ้าอย่างนั้น
อ่ะเอาเอาเอามันออกไปเถอะ
ก็ ไหนๆจะทำทั้งทีแล้วเอาออกไปเลย
เออ เอาออกไปเถอะ
คือต้องบอกก่อนนะว่าไม่รู้ว่าเฟรมรุ่นนี้เป็นไรอ่ะสติกเกอร์ไอ้ หลุดง่ายมาก
อ๋อตัวสติ๊กเกอร์มันหลุดลอกง่ายใช่ไหม
อืมอืมอืม
ก็อาจจะเป็นที่กระบวนการผลิตอันนี้เราเราเราไม่รู้เขาอะนะ
อืมโอเค
อ่ะ ก็เรียบร้อยดูดีอ่ะ
ตอนนี้คร่าวๆเนี่ยคือทำความสะอาดเฟรมเรียบร้อยแล้วเตรียมพร้อมที่จะประกอบในขั้นตอนต่อไปในคลิปตอนนี้เราเริ่มต้นคุยกันแค่เฟรมก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเราจะประกอบอะไรต่อหรือจะเอาตัวไหนใส่เข้าไปเนี่ยยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนอยากเข้ามาแลกเปลี่ยนหรือมาพูดคุยนะครับกับเรื่องของการ
ครับผม ค่าเฟรมก่อนนะครับ อ่าครับก็ทักทายกันเข้ามา
ซ่อมจักรยานง่ายๆ by พี่อ้วนก็เข้าไปที่
ครับผม
Facebook ชื่อเดียวกันได้เลยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ
การเลย ครับได้ครับ